ครับผม ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องนพดล X0 นะครับ วันนี้ก็ลองเอาท่อเก่าของยันมานะครับมาใส่ คูโบต้า ZT155 นะครับ โดยที่เราไปแปลงแป้นมาครับแป้นจากยันมาครับ มาใส่คูโบต้าครับผม เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ น็อตท่อนะครับจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับ ภาพอาจจะดูสั่นๆนะครับเพราะว่าจับคนเดียว ก็ตอนนี้เราก็สั่งท่อสูตรช่างน็อตไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอท่อสูตรท่อต่อครับผม มาครับตอนนี้เราก็ลองฟังเสียงท่อ สูตรทรงเดิมไปก่อนครับมันเป็นของเก่งครับเก่งสปีดครับเมื่อก่อน ครับผมตอนนี้เราก็ถอดน็อตออกแล้ว3ตัวนะครับ น็อตหัวเบอร์12เดี๋ยวเราก็หยิบท่อใส่กันเลยนะครับหยิบท่อออก เบอร์เกนติดมา1แผ่นนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องขูดครับ เป็นแค่การทดลองท่อเฉยๆครับ ส่วนน็อตก็นี่ครับเราจะไปซื้อน็อตเป็น น็อตเบอร์6เหลี่ยมเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำการใส่ตามเหมือนตอนที่ถอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะผมถ่ายลองฟังเสียงให้ดูนะครับ ครับตอนนี้เราก็ ทำการใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่อสูตร เป็นน็อต3ตัวแน่นแล้วเราก็ มาลองฟังเสียงกันเลยครับแต่ผมไม่สามารถเบิ้ลเครื่องได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเขตบ้าน นะครับ เดี๋ยวทำให้คนอื่นเขาหนวกหูนะครับผม เอาแค่เดินเบาพอครับ เดี๋ยววันไหนไปนาเดี๋ยวค่อยเบิ้ลให้ฟังครับ แต่คงไม่ใช่ท่อนี้นะครับเป็นท่อช่างน็อตนะครับท่อสองต่อ ครับเดี๋ยวเราก็มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ครับผมนี่ก็คือเสียงท่อนะครับ ผมคงไม่เบิ้ลนะครับเพราะว่ารบกวนชาวบ้านนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับช่องนพดล X0 นะครับ ขอบคุณครับ